ใช้เขาอย่างเดียวค่ะ วันหนึ่งเขาก็ต้องหมดไปคิดดูนะ
อืม
สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีหมดอยู่แล้วแน่ๆนะคะ แล้วพอหมดไปเกิดปัญหาอย่างคุณแม่คือต้องดูแลยังไงรู้ไหม ก็คือต้องผ่าตัด ซึ่งคุณแม่แบบฟังแล้วน่าเสียเลยอะ
โอ้ น่ากลัวนะ
ผ่าตัดเสร็จพักฟื้นอีกนานเลยนะ แล้วก็บอกได้เลยว่าอาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมแล้วค่าใช้จ่ายสูงมากค่ะ
อุ๊ย
ซึ่งคุณแม่บอกไม่เอาไม่เอา ก็เลยถามว่ามีวิธีอื่นไหมผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นง่ายสุดนะ ก็คือการเติมคอลลาเจนเข้าไป มันหมดใช่ไหมที่ข้อเข่า ก็ต้องกินเติมเข้าไป แต่ว่าการจะกินคอลลาเจนเพื่อดูแลในที่ข้อเข่าโดยเฉพาะเนี่ย ไม่ใช่คอลลาเจนอะไรก็ได้นะคะ ต้องเป็นคอลลาเจนประเภทเดียวกับที่อยู่ในข้อเข่า เรียกว่าคอลลาเจน type ทูค่ะ
ส่งอะไรดีครับ
เปิดข้างครับ
อืม
ซึ่งเอิร์กจะบอกว่าคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาเพราะว่าเอิร์กและคุณแม่
ข้างข้างหลังเหรอครับด้านหลัง
ข้างหลังเอาเป็นตัวยูครับ
เลือกสรรมาให้เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือเราทานตัวนี้กัน ซี ซี Calcium and Collagen Plus นะคะ สิ่งที่ทำให้เอิร์กเลือกตัวนี้เลย คุณผู้ชมดูนะ เขาระบุเอาไว้หน้ากล่องชัดเจนมากๆ ว่าเป็นคอลลาเจน type ทู เห็นไหมคะนี่ที่เขากล้าระบุแบบนี้
อืม
เพราะว่าเขาใส่มากกว่ายี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดถึง ห้า เท่า
โอ้เยอะมากนะ
คือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะเขาใส่น้อยไง บางทีเขาก็เอาไว้ข้างๆบ้าง
เลย
เออ หรือไว้ด้านหลังแอบๆ
อา
เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เยอะ แต่ตัวนี้คือเขาเน้นๆเลย แล้วแถมนะคะ เขายังมีแคลเซียมอีก สอง ชนิดบำรุงกระดูก มีวิตามินดี มีวิตามินซี คุณผู้ชมวิตามินซีสำคัญมากๆนะ ถ้าวันนี้จะทานคอลลาเจน ถ้าไม่มีวิตามินซีนะ คือร่างกายจะไม่สามารถดูดซึมเอาคอลลาเจนไปใช้ได้เลย เท่ากับว่าถ้าไม่มีวิตามินซีเหมือนกินฟรี
เฮ้ย
ใช่ น่ากลัวมาก เปลืองเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขายังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายอีกถึง สี่ ชนิดด้วยกัน โอ้โห เรียกว่ากล่องนี้กล่องเดียวคุณผู้ชม จบครบ ได้ทั้งเรื่องข้อ ได้ทั้งเรื่องกระดูก ได้ทั้งเรื่องภูมิคุ้มกัน แล้วก็ได้เรื่องผิวพรรณด้วย
นะ ไม่ต้องกินแยกตัวนั้นตัวนี้งงไปหมด
ไม่ต้อง ประหยัด
เนาะ
สะดวก แล้วที่สำคัญรสชาติอร่อย โอ้โห พอคุณแม่ได้ชิมครั้งแรกชอบมากเลยค่ะ เพราะมันเหมือนน้ำดื่มน้ำผลไม้
อา
เพราะว่ามีรสหวานนิดๆนะคะ แต่ไม่มีน้ำตาล แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอล
ค่ะ
คราวนี้พอดื่มง่ายเกิดอะไรขึ้น ก็ดื่มตลอดไง
อา
อ่า พอดื่มเป็นประจำคราวนี้ เราหาคุณแม่ไม่เจอแล้วค่ะ
ออกบ้านอีกแล้ว
ไม่อยู่บ้านแล้วพี่ ไปไหน
โอ้โฮ
ไปเล่นโยคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่คุณแม่ชอบเล่นแต่ช่วงหนึ่งเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะ
อุ๊ย ค่ะ
ต้องหยุด แต่นี่คือกลับมาเล่นได้แล้วส่งคลิปมาอวด
ดีแล้วอะ
มีความสุขมากแล้วโทรมาอวดลูกใหญ่เลย
เนาะ
แล้วล่าสุดเนี่ยไปเดินเล่นด้วยกันเผอิญคุณแม่ใส่ผ้าใบ
ค่ะ
มีการวิ่งโชว์ด้วยนะ
โอ้โฮ
บอกว่านี่นี่เดี๋ยวแม่วิ่งให้ดูไหมเราตกใจเลยอะคือแบบ
น่ะ นี
ก็เลยบอกคุณแม่ว่า
่
โอ้แม่ คนอายุเท่าแม่เนี่ยนะ เลขใกล้เลขแปดเนี่ยปกติเดินยังยากเลยนะ
ใช่
นี่คือวิ่งโชว์ แล้วไม่ใช่แค่นั้น ถ้าวิ่งได้ค่ะคุณผู้ชมคะ ขึ้นบันไดไม่ต้องกังว่ลเลยเห็นไหมคะ
นี ตามที่เขาช ทำด้วยค่ะ
ไม่เกาะราวไม่เรียกลูก แล้วตอนนี้ไปไหว้พระมีความสุขมาก เพราะว่าสามารถคลานเข่าเข้าไปไหว้พระแล้วก็กราบพระได้ด้วย แล้วก็ตอนไปเที่ยวสวิสกันล่าสุดเมื่อปีที่แล้วคือสวิสเนี่ยทุกอย่างต้องเป็นเขาขึ้นเขาแล้วมันชันมาก
ค่ะ
แล้วไม่ได้ชันอย่างเดียวนะคะน้องพลอยเขามีหิมะคือลื่นด้วยสังเกตเห็นไหมพื้นเนี่ยจะเปียกคุณแม่นี่เดินเร็วคือเร็วกว่าลูกอีกนะ
โอ๊ย อา
แล้วพอขึ้นไปสุด
เลย
ขึ้นไปสุดหันมาเรียกอ้าวยังไม่มาอีกเหรอลูก
เรากลายเป็นเราที่ช้ากว่า
เราแบบ โอ้โห เห็นคุณแม่แล้วคือมีความสุขเลยค่ะเพราะคุณแม่เนี่ยคือหน้าตายิ้มแย้มมีความสุขมาก
ค่ะ
เพราะว่าได้กลับมาทำทุกอย่างอย่างที่อยากทำ เออว่านี่คือความสุขที่สุดของมนุษย์นะ
ค่ะ
ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ แล้วเอออยากจะบอกว่าเอออยู่วงการมานานนะคะคุณผู้ชม ถ้าอะไรที่เอิร์กไม่ใช้จริง ไม่กินจริง เอิร์กไม่กล้าแนะนำค่ะ ตัวนี้เราทานกันจริงๆทั้งคุณแม่และเอิร์กอยากให้คุณผู้ชมได้ดูแลคอลลาเจนในข้อเข่าด้วยสินค้าดีๆกัน ฟังดีๆนะ สินค้าดีต้องมีโปรโมชั่นดีด้วย
ใช่แล้ว
แน่นอนค่ะ ปกติ ซี ซี สองกล่อง สองพันสี่ร้อย บาท แต่วันนี้ลดไปเลยนะ สองกล่องเหลือแค่เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแล้วก็โทรให้ทัน
อา
หนึ่งร้อย สายแรก เพราะเอิร์กจะแถมฟรีให้อีกสอง เป็นทั้งหมดคือ สี่
โอ๊ย
ยังไม่หมดให้แก้ว
ใช่ค่ะ
นี่ดูนะคะ แก้วนี้ดีมาก เป็นแก้วที่แบบนี่เห็นไหมคะ
โอ๊ย
เนื้อเป็นสแตนเลส
เก็บความร้อนใช่ไหม
เก็บอุณหภูมิด้วย แล้วก็ถ้าดื่มในรถนะไม่หกด้วย เพราะว่าเขามีตัวนี้เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ อันนี้ตัวเดียวเกือบพัน ให้ฟรีนะ แล้วด้านข้างนี้อีก ไม่ได้มาตั้งสวยๆ ให้ด้วยค่ะ
ค่ะ
กล่องใส่อาหารสูญญากาศเอาไปเลยทั้งเซ็ตสามชิ้น หมดนี่ค่ะคุณผู้ชม แปด ชิ้นนะ คุณผู้ชมจ่ายแค่เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วนโทรให้ทัน เพราะเอิร์กให้แค่ร้อยสาย ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม ค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม หรือ ไลน์ at พี เอส เอ็ม แปดแปด ส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทาง หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ ย้ำอีกรอบ ปกติ สอง กล่อง สองพันสี่ร้อย วันนี้ลดเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรให้ทันร้อยสายสายกำลังวิ่งอยู่นะคะ
ค่ะ
โทรทันเอาไปเลยอีก สอง เป็น สี่ กล่องค่ะ ให้แก้วสแตนเลสเก็บอุณหภูมิ ให้กล่องใส่อาหารสุญญากาศอีกหนึ่งเซต ทั้งหมดคือ แปด ชิ้น ซื้อ สอง แถม หก นะ ให้ แปด ชิ้นไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรด่วนค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม ค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม หรือ ไลน์ at พี เอส เอ็ม แปดแปด จะบอกว่าเอิร์กใช้จริง และคุณแม่ก็ใช้จริง เราดูแลคอลลาเจนในข้อเข่ากันด้วยตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ โทรด่วน ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม นะคะ หรือ at พี เอส เอ็ม แปดแปด ค่ะ คุณผู้ชม แปด ชิ้นนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมรีบโทรกันเข้ามานะคะจำกัดสิทธิ์ร้อยสายเท่านั้นวันนี้ขอบคุณพี่เอิร์กมุกพรมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปนะคะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มกาญจน์ทัศนะที่มีชื่อว่าหนุมานโชคพันล้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาเถิดหนอหากลูกมีบุญ โอมท่านหลวงปู่จะปลุกหนุมานที่หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้รุ่งเรืองเมืองมั่งมีเงินทอง โอม
สนับสนุนโดยบัตร New First Digital เอ ไอ เอส Point จากธนาคารกรุงเทพ
นางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลมั่นใจค่ะว่าสวนั้นจะมีการสนับสนุนยกมือให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่การโหวตในครั้งแรกเพราะเสียงสวอีกหกสิบสี่เสียงได้เสียงครบแล้วแต่ยังคงต้องทำงานต่อเนื่องเผื่อมีบางท่านเปลี่ยนใจและได้สำรองเอาไว้เพราะไม่มีทางทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นหน้างาน นางสาวสิริกัญญายังกล่าวด้วยว่าได้ใช้วิธีการพูดคุยอย่างเดียวสวบางท่านไม่สะดวกที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะขอให้เห็นผลกันในวันนั้นว่าจะโหวตแบบไหนไม่จำเป็นที่จะต้องรักพรรคก้าวไกลไม่ต้องเชียร์ขอแค่เคารพเสียงประชาชนที่ได้เลือกมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งและรวมตัวจัดตั้งรัฐบาลหลักการง่ายๆแค่นี้ประเทศไทยก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ บริษัทโอเชียนเกตเจ้าของยานดำน้ำไททันซึ่งเกิดระเบิดขณะพาผู้โดยสารห้าคนดำลงมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อชมซากเรือไททานิกเมื่อ สิบแปด มิถุนายนออกประกาศระบุว่าทางบริษัทได้ระงับปฏิบัติการเชิงพาณิชย์และการสำรวจทั้งหมดแล้วความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่หน่วยยามฝั่งของสหรัฐกำลังสืบสวนหาสาเหตุการระเบิดแบบยุบตัวของยานไททันโดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันซ้ำอีก เจ้าหน้าที่สืบสวนกล่าวในเดือนมิถุนายนว่าหน่วยยามฝั่งกำลังดำเนินการสืบสวนระดับสูงสุดร่วมกับเจ้าหน้าที่ของแคนาดาสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสโดยการสืบสวนอาจนำไปสู่การฟ้องร้องทางอาญาหรือทางแพ่งได้หลังการกู้เศษซากยานไททันห้าชิ้นรวมถึงชิ้นส่วนมนุษย์กลับขึ้นฝั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการวิเคราะห์และทดสอบตัวอย่าง และทั้งหมดนี้คือ Express News
เมื่อเริ่มมีเสมหะอาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด ใช้ มีตัวยาอะเซทิลซิสเทอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้แนคลองผลิตจากเยอรมัน
ใหม่ชเวฟส์กลิ่นบลูเบอรี่เลมอนโซดา ไม่มีน้ำตาล เปรี้ยวซ่าเกินต้าน แปลกใหม่ต้องลอง
แจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนับสนุนโดยไฟไลน์ปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษ premium perfume หอมระดับ world class ผ้ายาวนาน สามสิบ วัน สวมหมวกกันน็อกป้องกันสมองสสสเป็นห่วงนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัด
คู่กัดสะบัดข่าวโอ้ยร้อน
ร้อนร้อนแบบนี้นะเดี๋ยวสักหน่อยฝนมา
เออ เหรอเฮ้ยแต่วันนี้ร้อนมากจริงคุณผู้ชมสังเกตไหมแถวบ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างก่อนที่เราจะเดินเข้ามาในตึกไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคือมันร้อนจนถึงขั้นว่าเหมือนจะหน้ามืดตามัวเออคล้ายจะเป็นลม
อืม ค่ะ โอ้
สูดดมด้วยอ่าอะไรรอให้มาประจันหลังกัน
เออเอออะอากาศมันร้อนแต่ว่าให้ใจร่มๆเข้าไว้แต่ถ้าคุณพูดถึงเรื่อง
เออ จริง
ร้อนก็ได้ฝนตก
ของอากาศร้อนแบบนี้มันมีข่าวช่วงนี้พูดถึงเยอะมากพายุสุริยะคุณผู้ชมฟังดูน่ากลัวไหมอุ้ยเป็นพายุสุริยะคือดวงอาทิตย์มันจะระเบิดหรือเปล่ามันจะเกิดอันตรายอะไรกับโลกใบนี้ของเราไหม
เออ เออ
เล่าคุณผู้ชมฟังอย่าเพิ่งเกาหัวแก๊กๆคุณชนะ
ครับ
มาเตรียมตัวรับมือกันก่อนคือตอนนี้นะคะนาซากำลังจับตามองเรื่องพายุสุริยะที่คาดว่าจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะขึ้นขึ้นเป็นเทรนด์เลยตอนนี้หลายช่องทางหลายแพลตฟอร์มและพูดถึงเรื่องนี้แล้วไอ้พายุสุริยะคืออะไรเล่านิดหนึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการที่ผิวดวงอาทิตย์ระเบิดขึ้นมาที่เรียกว่าการระเบิดลุกจ้าจะทำให้อนุภาคประจุไฟฟ้าเนี่ยพุ่งออกมามหาศาล
เออ อ่ะ นี่ไง เออ
และประจุไฟฟ้านี่แหละอาจจะไปรบกวนการสื่อสารระบบโทรคมนาคมให้เป็นอัมพาต
เฮ้ย
อย่างเช่น
ยังไง
การทำให้เครื่องบินไม่สามารถติดต่อกับหอบังคับการได้
ระบบสื่อสารล่มเลย
โทรศัพท์มือถือใช้งานไม่ได้
โอ้อันนี้ไม่ได้นะเน็ตล่มนี่แย่เลยนะแค่แค่เข้าระบบนู่นนี่นั่นไม่ได้นี่ชีวิตก็หงุดหงิดแล้วนะ
นั่นไงหลายคนก็เลยเป็นกังวลอุ้ยมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องนี้ค่ะอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ก็โพสต์อธิบายว่ามันเป็นการตีความไปเองตอนนี้ทางนาซายังไม่เคยมีการออกประกาศเตือนอะไรเกี่ยวกับพายุสุริยะ
อืม
นะและสิ่งที่นาซาและหน่วยงานอื่นๆพยายามทำก็คือ
คือ
หาวิธีเตือนภัยให้ทันท่วงทีก่อนที่พายุสุริยะจะมาถึงโลกซึ่งคาดว่าน่าจะทวีความรุนแรงสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะหรือว่า สองพันยี่สิบห้า นั่นเองซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกับอ่ะต้องเตรียมพร้อมระบบละค่ะในการเตือนภัยกันก่อนนะ
ครับ
อย่างไรก็ตามให้เราตระหนักรู้เอาไว้
นะ
แต่อย่าเพิ่งตระหนกนะและถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
อ่ะ
เงินร้อยบาท
ของโลก ช่วงภาวะโลกร้องอ่ะ
อืม
ที่เล่นอะไรนะเจาะประเด็นตกกลางคืนน่ะ
เออ
น้องชมพู่ก็มาอัปเดตอยู่หรือจะเข้าไปดูใน
เนาะ
TikTok ไทยรัฐนิวส์ก็ได้นะคะ
ร้อน
ครับ
ร้อนเออ
อันเนี้ย
ขอสองร้อยได้ไหม
น่าจะร้อนเงิน
เฮ้ย
อาการอย่างเงี้ย
แม่แต่ต้นเดือนเลยทีเดียว
เออไม่น่าพูด
เอออ่ะคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดพะเยาชาวบ้านเขาฮือฮาไปเจอกับพระพุทธรูปปางประธานพรอยู่กลางจอมปลวกงานนี้ต้องไปกราบไหว้แล้ว อ่าคุณผู้ชมฮะพระพุทธรูปปางประธานพรสีขาวอมเขียวเดี๋ยวจะได้เห็นกันนี่ไปที่วัดแห่งนี้คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเจอแล้วเนี่ยความใหญ่ความยาวของมันเนี่ยก็ประมาณนึงนะมีหน้าตักอยู่ประมาณสักสิบเซนติเมตรสูงห้าสิบเซนติเมตรครับเล่าให้ฟังอย่างนี้ภาพมาแล้วคุณผู้ชมดูไปอยู่ๆมาโผล่ตรงจอมปลวกตรงนี้ฮะแล้วตรงเนี้ยคือตรงไหนในวัด
ครับผม
ไหนฮะ
อยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ขนาดสองคนโอบสูงกว่ายี่สิบเมตรใต้ต้นโพธิ์ว่าง่ายๆที่บริเวณ
ร้อยบาท